กับสวัสดีนะครับพี่น้อง กะ คือเก่านะครับมื้อนี้ บ่มีหยังมากมายนะครับพี่น้องบ่มีหยังมากมาย นะครับ กะมากินคือเก่าครับพี่น้อง อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel คือเก่านะครับโอ้โหหนวดเข้าบ่ได้โกนพี่น้องเพีย ลุงลังลุงลังผมก็บ่ได้ตัดพี่น้อง จังว่าล่ะโควิด ได้ไส้กรอกครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่านั่งคุย ขิง มาเลย มานั่งชิวๆพี่น้องยามข้าวแลงยามข้าวค่ำข้าวแลงอีหลี ก็เวลาประมาณ 6 โมงแลงพี่น้อง6 โมงแลงจักหน่อย ได้ไส้กรอกพี่น้อง ลมก็แรง พัดผมหน้าผากปลิวเบิดพี่น้อง พริกหน่วย ขิงอ่อน สุดยอด อื้อหือ พี่น้อง เห็นบ่ อื้อหือ อ๋อ บ่ได้ถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งโดนแล้วครับ คลิปสั้นๆ3 นาทีสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับ สุดยอดอีหลี นี่มันขิง อ่อนๆ บักพริก อ่อนๆ ขิงให้หลายอีหลีพี่น้องร้านนี้ สงสัยเขาเจ้าให้มาต้านโควิด ไปครับพี่น้องครบ3 นาทีแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ